สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เหลี่ยมที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้นะครับเป็นเหลี่ยมข้ามหัวครับระหว่างเจ้านิกพุทธบูชาครับ หรือว่านิกบางมดครับกางเกงสีน้ำเงินเนี่ยครับอ้วนๆนี่ครับกำลังจะโมงนี่ครับนี่คือเจ้านิกนะครับ
แม่น ข้ามแปรดีก็จริง
ส่วนฝั่งตรงข้ามก็คือเจ้าทุยครับจับคู่กับเจ้าจันเจ้าครับ เกมแรกนี้เจ้านิกแพ้ไปแล้วนะครับ เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมแก้นะครับ เจ้านิกจับคู่กับเจ้ายุทธครับ แต่ว่าตัวยกนี้จันเจ้านี้ตัวยกของเสี่ยทุยนี่ดีกว่าเจ้ายุทธแน่นอนครับ
ชื่อเฟซเลย
แต้ม1-2ครับเจ้านิกเสิร์ฟครับ จันเจ้ารับสวยครับยกมาค่อนข้างห่างครับโมงมาเจ้ายุทธเปิดได้ครับ ยกมาสวยงามครับ
นิกบางมด
อย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาครับสำหรับเจ้านิกครับ
น่าจะ
อันนี้ครับอ้วนมากครับ
ไม่น่าจะกิน
แต่ดูจากรูปร่างแล้วน่าจะเริ่มลดน้ำหนักลงมาสักหน่อยครับ
ข้าวแล้วก็มีความฟิต
โอ้โหดูเจ้านี้ครับตูดเป็นตูดครับ
มีขาวรู้จัก มีขาวนี่เขาไม่เคยสอน
จากเมื่อก่อนเป็นเด็กน้อยหุ่นดีนะครับดูตอนนี้ครับเป็นหมีเลยครับ
วันนี้รอสักครู่นะครับโปรโฟกินอนเริ่มน่าจะขึ้นไปตัดสินนะครับเป็นผู้
สายตาผมก็ว่าหมีขาวนี่ตัวใหญ่เลยนะครับ พอมายืนข้างเจ้านิกนี่เจ้านิกใหญ่กว่าครับ
ลูกโยงได้ดี
เจ้าทุยโมงยอดเอายุดเปิดหลังเท้าได้ครับยกห่างครับ นิกตีโดนเกี่ยวไม่อยู่ครับ เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมแก้ของเจ้านิกนะครับแข่งขันกันที่12แต้มไม่มีดิวนะครับ
เกมรับ
แต้ม3-2ครับนิกเสิร์ฟครับ จันเจ้ารับลูกแรกสวยครับยกมาสวยครับ เจ้าทุยโมงดีครับ
จะโผล่มาได้เลยครับ
แต้ม2-3ครับ จันเจ้าเป็นฝ่ายเสิร์ฟ จันเจ้านี้ก็เป็นตัวยกของค่ายปากน้ำนะครับ เจ้านิกตีหัวสบายครับถ้ายกเข้าครับ เป็นตะกร้อเหลี่ยมหัวดีอยู่แล้วครับอดีต หัวเบอร์1ประเทศไทยครับ
สัปดาห์เต็มครับที่เราไม่ได้ไลฟ์สด
เจ้านิกเสิร์ฟไป
เปิดด้วย
จันเจ้าเปิดซ้ายได้ครับ
จังหวะเกมรับของ นี่ฮะ
หยอดมาเจ้ายุทธดักแล้วครับ
โอ้โหมองทัน
ยกมาอย่างนี้
บิดมา
โอ้โหเจ้านิกดึงราคาหรือเปล่าครับ
จังหวะของนิกบางมดลูกนี้
แต่ลูกนี้ถ้าเทคตัวโมงนี่ไม่น่าเหลือครับ แต่ตอนนี้เจ้านิกมีอาการเจ็บที่หัวเข่านะครับ ก็ต้อง
หยุดกับปีกับ
ตามเลยยศตามเลยเดี๋ยวยกล้มให้
ยังกิน
ยังไม่รู้เหมือนกันครับว่าเข่าของเจ้านิกหายหรือยังครับ
แต้ม
แต้ม3 เท่าครับ
กรรมการวันนี้นี่ยังไม่มีเครื่องขยายเสียงนะครับยังไม่ได้ใช้นะนอกรอบครับ ยังใช้อยู่คู่ในรายการ
แต้ม3 เท่าครับจันเจ้าเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เดี๋ยวสักครู่ครับ มีข่าวเรียกราคามาครับ
ที่มีราคา
มาแบ่งกับเจ้านิกครับ
มอบให้
เดี๋ยวครับ
เกมอยู่นะเป็นตอนนี้ครับบรรดาแฟนเพจที่เข้ามา
มีข่าวมาเดินงานให้เจ้านิกครับ
เสื้อสีน้ำเงิน น้ำเงินเข้มครับ
โอ้โหจันเจ้าเสิร์ฟดีครับ
ยืนคู่กับตำนานหัวเสียของทีมครับนิกบางมดครับ กับเกมกวนสวนกวน อยากออกเจอกันกับความสามารถประจำค่ายของปากน้ำครับกับเกมรับ ประจำค่ายปากน้ำคือจันเจ้าครับจันเจ้าบาง
จันเจ้าเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ
ยืนคู่กับ
เสิร์ฟมายุดเปิดเอาแต่ครับ
เสิร์ฟแรก
เจ้านิกนี่ถึงกับท้อครับจับมาเยอะครับ คือถ้าเสิร์ฟใส่เจ้านิกนี่ เจ้านิกเปิดได้อยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าเจ้ายุทธไม่ใช่ตัวยกนะครับ เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมจีบกันหน้างานครับ
ตั้งแต่เขาแพ้บอลแล้วก็หยุดฟอร์ม
จันเจ้าเสิร์ฟ ใส่เจ้ายุทธอีกแล้วครับ
แต่ก็ถือว่ามีทีเด็ด
เอายุทธยกมาสวยงามครับ เอาจันเจ้าเกี่ยวได้ครับยกมาค่อนข้างห่างครับ โบงมาโอ้โหโบงข้ามหัวเจ้านิกได้ครับ
เยอะเลยครับ อ้วนๆแบบนี้มันอยากอาจจะเหนื่อยไว แต้ม6 ต่อ
จันเจ้าเสิร์ฟครับ ใส่ซ้ายเจ้ายุทธเปิดเซนิดนึงครับแต่ยังยกได้สวยครับ
นี่บัง
เจ้านิกยอด จันเจ้าไม่ทันครับ เจ้านิกเตะไปเครียดไปครับ สวัสดีครับ นิกเสิร์ฟไปทุยเปิดสวยครับ จันเจ้ายก
โอ้ยกหูเสา
โอ้โหลูกนี้หลุดไปที่หัวเสาครับเจ้าทุยเทคตัวโหม่งไม่ได้ครับ
เราไปดูบอลกันหัวเสาสุภชัย
เจ้านิกเสิร์ฟครับ จันเจ้าเปิดสวย โอ้โหยกสวยงามครับ ไม่มีปัญหาครับเพื่อยกได้อย่างนี้ครับ
ถ้าเสิร์ฟอย่างนี้ไม่ต้องรับเลยครับ
6-4ครับจันเจ้าเสิร์ฟวัดเจ้ายุทธอย่างเดียวครับ ยกห่างครับ โบงไปโดนเกี่ยวดีครับยกห่างแบบนี้ครับยกมาต่ำนิดนึงครับ ทุยโมงแก้ไขได้ดีครับ
คือเซปักตะกร้อ ที่เรียกว่า option ในการเข้า ตัวยกถูกยก
หนีไปเป็น7-4ครับ
ตัวข้ามเนี่ยรออยู่แล้ว
จันเจ้าเป็นฝ่ายเสิร์ฟนี่ครับเสิร์ฟวัดเจ้ายุทธอย่างเดียวครับ
พอเนี่ย
ยุทธยกสวยงามครับอย่างนี้ครับ
คู่แข่ง
เจ้านิกถึงกับส่ายหัวครับ
ก็ต้องพยายามเข้าใกล้เน็ต
นี่แหละครับกองเชียร์ของเจ้านิกก็มาครับ
30 เสร็จไม่
เมียของเจ้านิกก็ท้องแก่แล้วครับ
คนรักไก่ตัวจริงเทโดตกบอลครับผมวันนี้ น่าจะมารอบดึกนะ จะดึก แต่ก็ต้องดูท่าทีของ กลุ่มพี่น้องแล้วก็ทางด้านของเจ้าของสนามนะครับจาก ว่าจะปล่อยลงกี่
4-7ครับจันเจ้ารับสวยครับ ยกมาสวยงามครับเจ้าทุยโมเอาเจ้ายุทธเกี่ยวได้ครับยกสวยงามครับ
ต้องพอดีแบบนี้ครับ
เอาแล้วครับ ไล่มาเป็น5-7ครับ
รอบหนึ่งเดี๋ยวบอก 2-1 หาด้วยไอ้ต่อเด้อ แต้มอยู่ที่
5-7ครับ จันเจ้าเปิดสวย ยกมาสวยงามครับทุยโมงสบายครับลูกนี้ครับ
7-5ครับ เจ้าแล้วก็เสียทุน
จันเจ้าเสิร์ฟหยอดเจ้ายุทธเปิดสวยครับ ยกสวยงามครับ หยอดเบาๆครับ
รายการใหญ่ๆมา ก็เลยว่า
ตั้ม5-7ครับนิกบางมดเสิร์ฟ ทุยเปิดสวยครับ จันเจ้ายกสวยมงไม่ง่ายครับ เรื่องลูกยกนี้จันเจ้ายกดีกว่าเจ้ายุทธแน่นอนครับแต่ว่าเรื่อง จังหวะตีหัวนี้เจ้านิกมงได้ดีกว่าครับ
วันนี้คู่เอกนะฮะยกยอดไปที่การข้ามเพศปากน้ำ
แต่ว่าถ้ายกห่างมากไม่เข้าจุดนี้ก็มีสิทธิ์โดนเกี่ยวครับ
การจ๋อ
เอาจันเจ้าเกี่ยวได้ครับยกมาทุยสกิดง่ายๆครับ คือด้วยความที่เจ้านิกเทคตัวได้ไม่สูงเหมือนเดิมครับ เพราะว่าเจ้าตัวน่าจะยังมีอาการเจ็บเข่าอยู่ครับ
บ้านมาแล้วเหรอครับกลับบ้านแล้ว
พี่โดมสวัสดีครับ
นี่มาดิ
เสิร์ฟพลิกเน็ตมานิกจับลากเองเลยครับ
โอ้โหลูกนี้ครับ
เจ้าทุยเกี่ยวได้ ไม่ทันแล้วครับ
แต้มอยู่ที่5-8ครับนิกบางมดได้5 แต้มครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนนี่ได้8แต้มครับ
เจ้านิกยังเรียกราคาอยู่นะครับ
ไทยนี้ถือว่ามีราคา แทนคุณไม้งามวิทย์ปืนใหญ่ไทยเป็นอย่างนี้คุณ
ไปดูแผ่นหลังของเจ้านิกครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับ ทุยเปิดสวย
ช่วงหนึ่งยังเหมือนกันนะครับ
โมงมายุดยังอยู่ครับ
อ๋อลูกนี้ครับ
ยก เจ้านิกโอ้โห ติดกองเชียร์ครับลูกนี้ครับ จังหวะน่าจะได้แต้มครับ ติดกองเชียร์ครับ เสิร์ฟมายุดเปิดเข่าสวยครับยกสวยงามครับ
นี่
เจ้านิก
ต้องแบบ
เอายังเกี่ยวได้ครับเจ้าทุยแก้ไขมาหยอด
ครับ1-2ได้ไหมครับ
หยุดยกใหม่
นิกบางมดครับโอ้ ต้องสะบัดแบบนี้ครับถึงจะอยู่ สวัสดีพี่น้องที่ใช้ส่งมาไทยด้วยนะครับสวัสดีด้วยนะครับ แต้มเป็นอยู่ที่8-8นะครับนิกบางมดได้ที่5แต้ม
เจ้านิกยังเรียกราคาอยู่ครับ
เราพักการไลฟ์สดแป๊บนึงนะครับ เรามาดูคู่ในรายการกัน แต้มอยู่ที่ นิกบางมดได้5แต้ม
เสิร์ฟไปทุยเปิดเข่าเอาหลุดครับ
โอ้โหหลุดแล้วนะครับจังหวะการรับเข่า จังหวะนี้ครับ ขวางดี
6-8ครับนิกเสิร์ฟไปทุยเปิดสวย จันเจ้ายกล้นครับยุทธเปิดลูกแรกสวยยกมาอย่างนี้โอ้ล้นครับ โอ้โหจังหวะจะเป็นแต้มครับเอาห่างครับ โมงมานิกยังเปิดได้ยุทธไม่ทันเลยครับ นี่แหละครับ โมงดีกว่าเขาครับแต่ว่าตัวยกต้องเป็นรองครับมันถึงจะเตะกันได้ครับ8-6ครับจันเจ้าเสิร์ฟครับ นิกเปิดสวย ยุดยกค่อนข้างห่างครับ เอาโมงพลิกเน็ตออกครับ
แต้มห่างเยอะแล้วครับ
หนีไปเป็น9-6ครับ
9-6ครับ จัดเจ้าได้เสียไปได้9แต้มครับส่วนนิกบางมดนั้น ยุดนี่ ได้ที่
9-6ครับ จันเจ้าเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
9-6
เสิร์ฟใส่ซ้ายเจ้ายุทธเปิดมีเซนิดนึงครับ
เอาแล้วครับอู้จันเจ้าครับ
เจ้านิกโมงแก้ไขได้ดีครับ
คุณสุชาติ สแกงามครับ คำสแกงามที่เตะ แน่นๆนะครับแน่นๆ เปิดไป แรกข้ามที่เตะ ค่ายสแกนงาม ไม่รู้กันนะครับใครสแกนงาน
นิกเสิร์ฟหยอดเจ้าทุยครับทุยเปิดสวย จันเจ้ายกห่างครับหยอดมาไม่ข้ามครับ แล้วครับเหมือนเจ้านิกเจอจุดอ่อนแล้วครับ
เกมครับไปนะครับ
เจ้านิกถึงกับให้ผู้จัดการส่วนตัวครับเป็นคนจดให้ครับ เล่นกับใครบ้างครับกลัวจำไม่ได้ครับ <laughs> นี่ครับผู้จัดการส่วนตัวของเจ้านิกครับ แต้มเป็นรองนะครับแต่เจ้านิกก็ยังเรียกราคาอยู่ครับ
แต้มอยู่ที่7-9ครับ
7-9ครับนิกเสิร์ฟมาจันเจ้าเปิดสวย
บางมด เปิดด้วยซ้าย
ยกสวยครับ ถือว่าจันเจ้ายกดีมากครับ
เอาแล้วเนี่ยเกมรับเสิร์ฟแฟนเนี่ย เราเห็นในโรงเรียน เขาประเภทเกมรับอยู่แล้วนะ
จุดทุยเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟมายุดเปิดซ้ายได้ครับ ยกสวยครับ
นี่ก็เข้ามา
โหม่งดีเอาแล้วครับเริ่มเทคตัวแล้วครับเจ้านิกครับ
เล่นเองจับเองครับไม่มีเต็มดินเลยครับเก็บเองดึงเองครับ ฝากกดติดตามทางช่องเพจ
7-9ครับ นิกบางมดเสิร์ฟไปทุยเปิดสวยครับจันเจ้ายกห่างนิดนึงครับหยอดดีครับ
คือต้องบอกว่าถ้านิกบางมดฟิตๆเหมือนในอดีตนะครับสามารถต่อกับเก่งงามท่าหมูซับได้อย่างไร
ทุยเสิร์ฟมา นิกเปิดหัวสวยครับยกล้นครับ
นี่เลยครับล้นมา
จันเจ้าเปิดสวยแต้มหรือเปล่าครับ
ต้องบอกว่า
ไม่เหลือครับ หนีไปเป็น10-7ครับแข่งขันกันที่12แต้มไม่มีเดียวนะครับ
10-7ครับ
เจ้าทุยเสิร์ฟ นิกเปิดสวยครับ ยกล้นอีกแล้วครับโอ้ นี่แหละครับเจ้าทุยเอาอันนี้เกี่ยวหลังเท้าได้ครับต้องลากเองแล้วครับ หยอดเอาจันเจ้าเปิดหลังเท้าง่ายๆครับเจ้าทุยซ้ำ แล้วครับ เหมือนเจ้านิกกระชากไปรับ เจ้านิกถึงก็ออกปากบนครับ
วันนี้เจอ
พูดยากครับ เจ้ายุทธไม่ใช่ตัวยกธรรมชาตินะครับ เราให้มายกในเหลี่ยมข้ามหัวด้วยนี้ค่อนข้างยากครับ ยกเหลี่ยมข้ามหัวนี้ต้องเป๊ะจริงๆครับ ถึงจะโหม่งตายครับ
แต่ก็อย่าลืมครับตะกร้อของเพชรชิงรางวัลครับ
ลูกเดียวเกมครับ11-7ครับ เสิร์ฟมาลูกออกครับ นิกบางมดเป็นฝ่ายเสิร์ฟ7-11ครับ
แต้มอยู่ที่7-11ครับ
นิกบางมดยังเรียกจับราคาอยู่ครับจับแบบวัดเลยนะครับ
45 องศาหลุดเลยครับ เอาไปเอามาคนตัวอ้วนในหีบ ยืนที่ยืนคนเดียวเลยครับไม่ปล่อยด้วยกัน
1,000 6,000 กับ 1,000อ่ะครับโอ้ ก็น่าต่อเยอะเพราะว่ามัน ลูกเดียวเกมครับ วันนี้เปิดสวยประยุทธ์ยกห่างครับ เกี่ยวซ้ายได้ครับเกมเลยหรือเปล่าครับโอ้อย่างนี้ไม่น่าเหลือแล้วครับ จบเกมครับ สรุปผลการแข่งขันครับ ฝั่งเจ้าทุยกับจันเจ้าเอาชนะเจ้านิกและก็เจ้ายุทธไปได้ด้วยสกอร์12-7ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ มาดูสภาพเจ้านิกครับ ตัวใหญ่จริงๆครับ ยังจะถามแก้อยู่ครับเจ้านิกครับ ยังจะถามเตะกับเจ้าทุยอีกอยู่ครับ เดี๋ยวมารอดูครับว่าจะได้เตะกันเหลี่ยมไหนอีกครับ
อะไร โอ้ย แค่นี้ก็ตายหายแล้ว